แผนกนึ่งข้าวนะครับ นี่นึ่งข้าวแล้วเขานึ่งนะครับนี่ กำลังมาขูดกระติบข้าวกอดๆอยู่นี่นะครับนี่ <laughs> ว่าเป็นหนูกินข้าวได้เตี้ย <laughs> ดังกอดๆอยู่นี่เตี้ย เด้อนะครับนี่ ตีสี่กว่าๆนะครับกำลังจะเข้าเอ้า ตีห้าห้านาทีนะครับขอโทษขออภัยนะครับ
สิถามดู
<laughs> มาแต่เด็กแต่ตี นะครับ หลังจากทำวัดเช้านะครับครูบาอาจารย์นั่งสมาธิเจริญจิตภาวนานะครับ ก็เดินแอบมาตรวจดูที่โรงครัวนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ
ตื่นกันมาครบเลยอ่ะ
<laughs> เห็นแต่แผนกนึ่งข้าวนะครับกำลัง แกะกระติบข้าวดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กนะครับ
ส่วนแผนกหุงเหรอค่ะ
อันนี้หุงวันนั้น
แผนกหุงนี่ค่ะ
หุงจะได้กี่ใส่ตีบ
เอาเพิ่นจะเอาไปเตรียมไว้ใส่
นะครับนี่
ทำหน้าที่หลาย
ทำหน้าที่หลายแผนกอาจจะหลงแผนกนะครับนี่